ต่อไปจะเป็นการพลอตข้อมูลอุณหภูมิ ERA ไฟว์ นะคะ พายุนาลแกปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ อันดับแรกต้องนำเข้า library ก่อนค่ะ นั้นก็ Shift Enter ต่อไปเราจะมานำเข้าข้อมูลนะคะ ก็คือ เป็นตัวนี้ df เท่ากับ xr open dataset นะคะ อันนี้คือจะเป็นข้อมูลจาก ERA ไฟว์ นะคะ หลังจาก Shift Enter แล้วนะคะ ก็จะได้ข้อมูลแสดงดังนี้ก็คือ longitude กับ latitude อันนี้ก็คือเอาของทั้งโลกมานะคะ level ก็คือความกดอากาศทั้งหมด แปด ระดับ time ก็คือเวลาที่เราเลือกมาก็คือวันที่ สองถึงห้า ตุลาคม ห้าสี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นการตรวจ df variable นะคะ Shift Enter ก็จะได้เป็นรายละเอียดทั้งหมดดังนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาพลอตอุณหภูมิตาม pressure level นะคะ ก็คือลองเท่ากับ df longitude แล้วก็ lat lat เท่ากับ df dot latitude แล้วก็เป็น time เท่ากับ df time แล้วก็ temp เท่ากับ df dot t แล้วก็ level ก็เท่ากับ df dot level แล้วก็เป็น print ลอง print ดูสักค่าหนึ่งนะคะ จะให้เป็น print ค่าของ temp ก็คือค่าของอุณหภูมิ ก็จะเป็น temp แล้วก็ underscore แล้วก็ dot shape แล้วก็ shift enter ก็จะได้เป็นแสดงค่าดังนี้นะคะ สี่ ก็คือเป็น สี่ วัน แปด ก็คือความกดอากาศ ส่วนอันนี้จะเป็นค่า latitude กับ longitude นะคะ จากนั้นเราจะมาพลอตแผนที่กันนะคะ ก็คือ temp แล้วก็เป็น ศูนย์ ก็คือวัน วันที่ศูนย์ก็คือวันแรกนะคะ แล้วก็ค่าเลเวลแรก แล้วก็เป็น colon ก็คือค่า latitude กับค่า longitude ก็คือการเอาทุกมิติ แล้วก็ plot จากนั้นก็ Shift Enter ค่ะ ก็จะได้แผนที่รูปร่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงอุณหภูมิหน่วยเป็นเคลวินค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพลอตข้อมูลที่เราสนใจกันนะคะ ก็คือเริ่มจาก temperature temp แล้วก็เป็น dot cell วงเล็บ time เท่ากับ สองพันสิบเอ็ด แล้วก็เดือนตุลาวันที่สอง ให้เลเวลนะคะ ความกดอากาศ เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ จากนั้นก็ Shift Enter ค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาตรวจ temperature กัน แล้วก็ Shift Enter ก็จะแสดงค่า latitude กับ longitude ออกมา สอง มิติอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน่วยเป็นเคลวิน จากนั้นเราก็จะมาลอง print shape กันค่ะ ก็จะเป็น temperature แล้วก็ dot shape แล้วก็ shift enter ก็จะมีทั้งหมด สอง อัน จากนั้นเราจะมาแปลงเคลวินเป็นองศานะคะ ก็คือ temperature แล้วก็ underscore สอง โอ ซี ที แล้วก็เท่ากับ temperature ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ก็คือการแปลงเคลวินเป็นองศา แล้วก็ Shift Enter ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ Cartopy ในการพลอตนั่นนะคะ ก็คือการนำเข้าโมดูลก่อนก็คือ import Cartopy นะคะ แล้วก็ import Cartopy util ก็คือ add cyclic point นะคะ ก็คือตัวปรับการแบ่งเขตเวลา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นโครงแผนที่นะคะ จากนั้นเราก็จะ Shift Enter เสร็จแล้วเราก็จะมา กำหนด แผนที่กันค่ะ ก็คือ plt แล้วก็ figure figsize ให้เป็น สิบสาม แล้วก็ หกจุดสอง แล้วก็ enter U W แล้วก็ C Y C long C Y C แล้วก็เท่ากับ at C Y C L I C point วงเล็บเป็น temperature สอง ตุลา O C T แล้วก็ C O O R D เท่ากับ long แล้วก็เป็น x เท่ากับ P L T subplot projection เท่ากับ C C R S โรบินสัน เราเป็นวงเล็บ จากนั้นเราก็จะมา max เท่ากับ สี่สิบสอง แล้วก็ min เท่ากับ ลบ สี่สิบ แล้วก็เป็น v step เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เป็น level เท่ากับ np range min max แล้วก็เป็น v step แล้วก็เป็น temperature เท่ากับ add content อันนี้ขอกรอบตรงนี้มาเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็น contour พิมพ์ผิดนะคะ มันจะเป็น add contour ที่เราจะสร้างนะคะ ก็คือ latitude แล้วก็ level ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็น cmap ตรงนี้นะคะ ก็คือ color ของแผนที่ ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มแนวชายฝั่ง ก็คือ add dot coastline วงเล็บนะคะ แล้วก็ resolution เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร สีให้เป็น color สีดำ black นะคะ แล้วก็เป็น line line width นะคะ ความกว้างของเส้นก็เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็เพิ่มขอบเขตประเทศ ก็เป็น add dot add feature c feet water แล้วก็ line style เท่ากับ โคลอนนะคะ จากนั้นก็เราจะเซตค่าชื่อกิจกันนะคะ ก็คือ gl เท่ากับ add grid line Draw level เท่ากับ true แล้วก็เป็น gl top level เท่ากับ false แล้วก็เป็น gl right นะคะ level เท่ากับ false ตรงนี้ แล้วเราก็จะ plot color bar กันนะคะ เป็นคำนวณมิติข้อมูลนะคะ ก็คือ image ratio นะคะ เท่ากับ U W C Y C แล้วก็ shape ขออนุญาตก๊อปมาเลยแล้วกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งชื่อแผนที่นะคะ ก็คือ plot title เป็น temperature of two October at แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาล แล้วก็เป็นวงเล็บเซลเซียสนะคะ A I U S แล้วก็ให้ขนาดฟอนต์เป็น font size เท่ากับ สิบห้า แล้วก็ plot show หลังจากนั้นก็ลองกด Shift Enter ดูค่ะ